ประวัติหลวงพ่อนกวัดสังกะสี ศิษย์เอกหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ย เสกเสือกระโดดจากบาตร ในขณะที่สามเณรนกบวชอยู่นั้น บิดาก็ได้มาเสียชีวิตลง จึงทำให้สามเณรนกในขณะนั้นอายุครบใกล้บวชได้ยิ่งมองเห็นสัจธรรมที่แท้จริงของมนุษย์ ดังนั้นเมื่ออายุครบบวชสามเณรนกจึงพร้อมบวชทั้งกายวาจาใจ ขอบวชอุทิศตนเพื่อบูชาคุณพระพุทธเจ้าไปตลอดชีวิต มารดาจึงพาสามเณรนกจากวัดกองแก้วตำบลบางยอ ให้ไปบวชเป็นพระที่วัดบางเหี้ย ตำบลคลองด่าน ซึ่งเป็นภูมิลำเนาบ้านเกิดของโยมมารดา โดยมีพระครูพิพัฒน์นิโรธกิจ หรือหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ย เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์ทองเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์เรือนวัดบางเหี้ย เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ท่านได้รับฉายาว่าธรรมโชติ หลวงพ่อนกได้เรียนวิชาจากหลวงปู่ปานจนแตกฉานและได้สร้างวัตถุมงคลไว้เมื่อประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า วัตถุมงคลของหลวงพ่อนกได้แก่ หนึ่ง เขี้ยวเสือหลวงพ่อนก สอง พระปิดตา สร้างปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง สาม เหรียญหยดน้ำรุ่นแรกสร้างปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ สี่ ปลัดขิก ห้า ลูกอม หก ตะกรุดโทน หลวงพ่อนกวัดสังกะสีท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง ปีระกา ตรงกับวันเสาร์ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสอง บ้านเกิดอยู่ที่ตำบลบางกระเจ้า อำเภอนครเขื่อนขันธ์ ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ พ่อของท่านชื่อนายนวล แม่ชื่อนางเคลือบ แม่ของท่านเป็นคนบางบ่อ เมื่อตอนท่านยังเด็กพ่อและแม่ได้นำท่านไปฝากเรียนหนังสือที่วัดกับพระอธิการโต วัดบางบ่อ เมื่ออายุครบ สิบห้า ปี พ่อและแม่ของท่านได้พาท่านไปบรรพชา บวชเป็นสามเณร ณ วัดกองแก้ว ตำบลบางยอ อำเภอนครเขื่อนขันธ์ จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของนายนวล โดยมีพระครูวิบูลย์ธรรมคุตเป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านได้ศึกษาพระธรรมวินัยหนังสือขอมหนังสือไทย จนอายุครบบวชในขณะนั้น นายนวลพ่อของท่านได้เสียชีวิตลงแล้ว แม่ของท่านจึงได้พาท่านไปบวชพระที่บ้านคลองด่าน ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุณพัทธสีมาวัดบางเหี้ย ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดมงคลโคทาวาส ตำบลคลองด่าน อำเภอบางเหี้ย ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อมาเป็นบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีพระครูพิพัฒน์นิโรธกิจ หรือหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์ทองเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์เรือนวัดบางเหี้ย เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ท่านได้รับฉายาว่าธรรมโชติ เมื่อบวชเป็นพระแล้วท่านก็ได้ศึกษาพระธรรมวินัยสมถะ วิปัสสนากรรมฐานและพระเวทวิทยาคมต่างๆจากหลวงพ่อปาน ผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ด้วยความที่ท่านเป็นคนที่มีสติปัญญาดี มีไหวพริบไวเฉลียวฉลาดและมีความจำที่แม่นยำ ท่านจึงศึกษาเล่าเรียนความรู้และวิทยาคมต่างๆจนแตกฉาน หลวงพ่อนกท่านได้ติดตามหลวงพ่อปานออกธุดงค์ไปด้วยเป็นประจำ หลวงพ่อปานท่านได้สอนวิธีทำเขี้ยวเสือให้กับหลวงพ่อนก จนมีความชำนาญยิ่งและได้รับคำชมเชยจากหลวงพ่อปานว่า ทำได้ขลังและเหมือนท่านมากจริงๆ หลวงพ่อนกท่านสามารถปลุกเสกเขี้ยวเสือให้กระโดดออกมาจากบาตรได้ เขี้ยวแกะเสือหลวงพ่อนกจึงได้มีชื่อเสียงเลื่องลือมาก ทำให้นักสะสมเครื่องราง ทุกท่านอยากได้มาไว้เป็นเจ้าของบูชาคุณแทบจะทั้งสิ้น เขี้ยวเสือหลวงพ่อนกบางทีหลวงพ่อปานท่านก็ให้หลวงพ่อนกท่านจารอักขระเขี้ยวเสือให้ด้วย หลวงพ่อปานท่านไว้วางใจหลวงพ่อนกเป็นอย่างมาก ยกย่องให้หลวงพ่อนกเป็นศิษย์เอกของท่านเลยทีเดียว ในบางครั้งหลวงพ่อนกก็ได้ปลีกตัวออกรุกมูลองค์เดียวหรือไปกับหมู่คณะเพียง สองถึงสาม รูปบ้าง จนมาวันหนึ่งท่านได้เดินธุดงค์มาปักกลดอยู่ที่หมู่บ้านคลองพระยานาคราช ตำบลบางพลีน้อย อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ ได้มีขุนสำแดงเดชาภรรยานามว่านางนุ่ม ได้เห็นจริยะของท่านจึงมีจิตศรัทธาถวายที่ดินให้สร้างวัด แล้วนิมนต์หลวงพ่อนกให้อยู่ดูแลวัดสังกะสี ซึ่งท่านเมื่อได้ปรึกษาหลวงพ่อปานแล้ว ก็ได้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดสังกะสีให้ตามคำอ้อนวอนของญาติโยม และได้มาทนุบำรุงวัดให้เจริญรุ่งเรือง ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบ จนถึงวันที่มรณภาพ ในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ตรงกับแรมเจ็ดข้ามเดือนสิบปีวอก สิริรวมอายุได้ แปดสิบสาม ปี